สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดความหมายเข็มกลัดบนชุดหมั้นเวียร์วิกกี้หนึ่งเดียวในโลกเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ยกขันหมากมาสู่ขอวิกกี้พีมนยาอย่างเป็นทางการซึ่งทางวิกกี้ได้ใส่ชุดไทยผลงานจากห้องเสื้อวนัชกูตูเป็นชุดไทยศิวาลัยแบบประยุกต์โดยที่ข้างในจะใส่ชุดลายลูกไม้เพิ่มลวดลายเข้าไปอีกชั้นส่วนหนุ่มเวียร์มาในชุดสูทสีเทาทั้งสวยทั้งหล่อเหมาะกันดังกิ่งทองใบยกทั้งนี้ผู้ใช้อินสตาแกรมชื่อเวนัสกูตู Official ได้เปิดเผยรายละเอียดชุดที่เวียร์วิกกี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงสวมใส่ลงลึกถึงเครื่องประดับที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษอาทิเข็มกลัดและพินตราสัญลักษณ์ วี ดับเบิลยู จากทองคำขาวและฝังพลอยแท้ถือเป็นรายละเอียดเล็กๆที่ทำให้ชุดเข้าพิธีหมั้นแบบไทยของทั้งคู่ออกมาสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ